ถามทั่วไป ประธานในที่ประชุมแจ้งเลื่อนกระทู้ทั้งหมดเพราะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องไม่มาตอบกระทู้ติดภารกิจด่วนไม่สามารถมาได้ ทำให้ชุติพงศ์พิภพภิญโญระยองก้าวไกลผู้ถามกระทู้ลุกขึ้นอภิปรายแล้วไม่พอใจเลยบอกว่า ถูกเลื่อนมาตั้งแต่ครั้งที่แล้ว สัญญาว่าจะตอบในวันนี้แต่ก็เลื่อนอีก ไม่เข้าใจเลื่อนมา4 ครั้งแล้วนะจึงให้ไม่เข้าใจว่าพัชรวาทตอบไม่ได้ทำไม่ได้อย่างนั้นเหรองั้นนายกเศรษฐาต้องตอบเองแล้วกันไม่รู้จะเก็บไว้ทำไม อยากกระตุ้นให้รัฐมนตรีทำงานปัญหาเรื่องช้างป่ามีคนตายไปก็เยอะช้างตายไปก็มากความเสียหายขนาดนี้แก้ปัญหาไม่ได้ใช่ไหมต้องให้มีคนตายอีกกี่คนต้องให้เลือดท่วมกระทรวงทรัพย์เลยไหม นี่เป็นโอกาสในการแถลงผลงานรัฐบาลไปสู่การปรับการแก้ไขปัญหากับประชาชนนะ ขอฝากชื่อรัฐมนตรีเพื่อจะใช้ในการปรับครม.เพราะใกล้แล้วนะไม่รู้จะเกรงใจรัฐมนตรีพวกนี้ไปทำไมเกรงใจประชาชนเถอะเขาเลือกพวกเรามาผมไม่รู้จะทำยังไงแล้วตั้งกระทู้ถามกันแล้วเพื่อสมาชิกที่เป็นพี่ชายของรัฐมนตรีเนี่ยพลเอกประวิตรเนี่ยก็ไม่รู้ว่าท่านอยู่หลังบัลลังก์ห้องที่ครอบครองปรปักษ์กันอยู่หรือเปล่า
อืม
แดกดันเขาอีกครอบครองปรปักษ์กันอยู่หรือเปล่าไม่เห็นเซ็นชื่อเลยนะคงไม่ได้มาถ้าคิดว่าพาดพิงพลเอกประวิตรก็มาชี้แจงได้นะคนเขาถามว่าพี่ชายเนี่ยเป็นประธานมูลนิธิป่ารอยต่อ5จังหวัดน้องชายคุมกระทรวงทรัพย์จนบัดนี้เขาสงสัยใครเอาช้างมาปล่อยคิดว่าพาดพิงก็มาเลยขอเสนอนายกรัฐมนตรีไปแล้วให้เปลี่ยนรัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์หรือรัฐมนตรีช่วยก็ได้เพราะทำงานกันแบบโอ้โหเช้าชามเย็นชามปัญหาเยอะแยะมากมายจนผมไม่รู้จะบรรยายอย่างไรและชุติพงศ์ก็ทำอย่างนี้ล่ะค่ะเอาภาพที่มีลักษณะหมายจับ
อืมครับ
แล้วเป็นภาพของพลตำรวจเอกพัชรวาท
wanted wanted
โชว์ในห้องประชุม
ครับอืม
เนี่ยโอ้เก่งมากเลยนะเรียนโชว์นู่นโชว์เนี่ย
การทำอีเวนต์นะต้อง มี prop มาประกอบ
ใช่ ใช่ใช่เด็กเล่นขายของอะคุณ
ครับ
เด็กเล่นขายของ
แต่ก็รัฐมนตรีก็ไม่มาเลยในวันนี้
ไม่มาไม่มีใครมาเลย
นะท่านที่หนึ่งคือพลตำรวจเอกพัชรวาทก็ไม่มานะครับบอกทางกระทรวงต่างประเทศมีกระทู้ถามท่านปานปรีก็ไม่อยู่
เออ
ให้รัฐมนตรีช่วยก็ไม่มา
เออ เออ
ให้รัฐมนตรีช่วยต่างประเทศมาตอบแทนก็ไม่มาอีกอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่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 
นะครับ